ผม Toze Channel ครับ ตอนนี้อยู่ที่บ้านโซเฮงไถ่ บ้านจีนโบราณนะครับ แล้วมีสอนดำน้ำด้วย ตรงตลาดน้อยครับ สัมพันธวงศ์กรุงเทพ อันนี้เป็นแผนที่ใช่ไหมครับ อยู่ในพื้นที่กรุงเทพมหานครนี่แหละครับ เดี๋ยวเรามาดูเป็นพิกัดจุดเลยใช่ไหมว่าตรงไหนคืออะไรบ้าง ตรงนี้ครับกว้างขนาดนี้ครับ แน่นอนครับ แม่น้ำเจ้าพระยา ฝั่งนี้ครับ ฝั่งธนบุรี ใช่ใช่เพราะว่ามันจะฝั่งเนี้ยดูแบบกว้างๆใช่ไหมแสดงว่าที่แผนที่เขาอยู่ตรงเนี้ยเขาจะเน้นทางฝั่งพระนครมากกว่า ฝั่งธนบุรีฝั่งนี้เป็นเขตคลองสานครับ ใช่ดูไม่ค่อยออกหรอกครับว่าคืออะไรบ้าง แต่พอผมมานั่งตรงเนี้ยเห็นไปสักพักผมเริ่มรู้แล้วอะไรคืออะไร ตัว S ตรงนั้นนะครับ อันเนี้ยอ๋อแสดงว่าเป็นตึกเอาไว้จอดฮอครับ หรือเฮลิคอปเตอร์ ส่วนถนนด้านข้างตรงนี้ครับ เป็นทางด่วน ใช่ครับ เรียบกับถนนมหานคร ใช่ใช่เขตบางรัก เขตบางรัก แล้วตอนนี้คือ อ่าคลองตรงนี้ใช่ไหมครับ นี่ปรื๊ดมาเลยเนี่ย เนี่ยมีโอ้โหมีถนนแบบตัดผ่านด้วยใช่ไหมข้ามข้ามคลอง อันนี้ก็คือคลองผดุงกรุงเกษมครับ ใช่ครับ แล้วตรงเนี้ยครับโอ้โหใช่ครับรอยต่อ ตอนนี้จะมีบ้านสีน้ำตาลใช่ไหมเนี่ยตึกเนี้ยบ้านสีน้ำตาล นี่เลย อันนี้เลย นี่เลยบ้านสีน้ำตาล อืมอืมโอ้โหอันนี้ อันนี้วัด ใช่ นี่นอนตรงนี้เหรอครับ อ๋อ นี่ตัดไปถนนเจริญกรุงไงครับ ใช่ แล้วก็ไปทางด้านนั้นนะถนนเจริญกรุงแสดงว่าตรงนี้คือวัดมหาพฤฒารามครับ ใช่ครับ แล้วมีโรงเรียนสตรีวัดมหาพฤฒารามด้วยเป็นโรงเรียนหญิงล้วนนะครับผมย่านนี้นะครับผมเขตบางรักนะครับเนี่ยฝั่งเนี้ยบางรัก ใช่จะมีตึกเก่าอะไรอย่างเงี้ยหลายๆตึกเลยใช่ไหมถนนเจริญกรุงเนี่ยเนาะฝั่งนี้เป็นฝั่งเขตปทุมวันนะครับเพราะนี่เป็นถนนพระรามสี่อันนี้มาไมตรีจิตอ่าเนี่ยพระรามสี่อันนี้ก็หัวลำโพงไงครับยาวๆนี่หัวลำโพงอ่าใช่ใช่อันนี้ฝั่งเขตป้อมปราบศัตรูพ่ายนะครับผมใช่ใช่ตรงนี้อ๋อโอเควัดไตรมิตรครับ วัดสามจีนใช่ใช่ถ้ามันจักรวรรดิวัดสามปื้มอันนี้วัดสามจีน ใช่ใช่ แล้วว่ามันวัดไตรมิตรใช่ไหมอันนี้ก็วงเวียนโอเดียนอย่างที่บอกไปแล้ว ใช่ใช่ไปดูในคลิปยาวได้อันนี้คลิปสั้น นะครับ โอเคอ๋อนี่วัดปทุมคงคา ไม่ใช่ปทุมคงคาตรงแสงน้ำผึ้งตรงเอกมัยตรงพระวัดจำลองไม่ใช่แต่นี่คือชื่อวัดปทุมคงคา ครับแสดงว่าเส้นนี้ครับ ทรงวาด อ๋อวัดตรงนี้จะเป็นแยกใช่ไหมที่ เออมีแยกใหญ่เลยครับเข้าไปนี่จะเป็นชุมชน โอ้โห ตรงนี้วัดอะไรครับเนี่ย นี่อีกวัดหนึ่ง ใช่ ตรงนี้เหรอ อ๋อน่าจะน่าจะวัดสัมพันธวงศาหรือวัดเกาะ ใช่ใช่ ตรงนี้มาทางนี้ใช่ไหมแสดงว่าแสดงว่าทางนี้เยาวราช เส้นนี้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 ครับเยาวราช เออเนี่ยเยาวราช โอเคประมาณนี้ ใช่ใช่เดี๋ยวดูแผนที่สังเขปคร่าวๆจริงๆด้านล่างลงมาเนี่ยเป็นทิศเหนือนะ เออเขากลับหัวกลับหางขึ้นมาเล็กน้อยอาจจะดูงงๆหน่อย นะโหเป็นไง ใช่ครับ โหตรงนี้มีอีกที่หนึ่งนะวัด อะไรก็ไม่ทราบเหมือนกันนะครับตรงนี้นะแบบ ข้อมูลเชิงลึกเลยอันเนี่ย ใช่ครับโอเคครับประมาณนี้ครับ